สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่องธรรมะใจเบาพอดแคสต์ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเจอกับตัวเอง นั่นก็คือ อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับใคร เคยไหมคะ ที่เปิดโซเชียลมีเดียแล้วเห็นชีวิตคนอื่นดูสวยหรู ประสบความสำเร็จ แล้วหันกลับมามองตัวเอง รู้สึกว่าทำไมเราถึงไม่เก่ง ไม่ดีเท่าเขาทำไมชีวิตเราถึงไม่น่าตื่นเต้นเหมือนคนอื่นๆ ที่เราเห็นในโลกออนไลน์ ความรู้สึกเหล่านี้มันกัดกินใจเราไปเรื่อยๆ ทำให้เราเริ่มสงสัยในคุณค่าของตัวเอง เริ่มท้อแท้และหมดกำลังใจที่จะทำอะไร ก่อนอื่นเลย อยากบอกว่าความรู้สึกแบบนี้เป็นเรื่องปกติมากๆค่ะ ไม่ใช่แค่คนคนเดียวที่รู้สึกแบบนี้ คนส่วนใหญ่ก็เคยผ่านความรู้สึกนี้มาแล้วทั้งนั้น เพราะธรรมชาติของมนุษย์เรามักจะมองหาสิ่งที่เราขาด และเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นโดยอัตโนมัติ แต่สิ่งที่เราต้องตระหนักก็คือ การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกโซเชียล มันเหมือนกับการที่เรากำลังเปรียบเทียบเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคนอื่น กับเวอร์ชั่นที่ธรรมดาที่สุดของตัวเอง ลองคิดภาพตามนะคะ เวลาที่เราเห็นเพื่อนโพสต์รูปไปเที่ยวทะเล เราเห็นแค่ภาพที่เขายิ้มสดใส เล่นน้ำสนุกสนาน แต่เราไม่ได้เห็นตอนที่เขาต้องตื่นแต่เช้าเพื่อไปขึ้นเครื่องบิน ต้องเจอรถติด ต้องต่อคิวเข้าห้องน้ำ หรือทะเลาะกับแฟนเรื่องเล็กๆ น้อยๆ เราเห็นแค่ไฮไลท์ของเขาเท่านั้น แล้วทำไมเราถึงต้องเปรียบเทียบตัวเองกับไฮไลท์ของคนอื่น ในเมื่อชีวิตของเราก็มีเรื่องราว มีความสุข มีความทุกข์ มีความสำเร็จ และความผิดพลาดที่แตกต่างกันออกไป ทีนี้เรามาลองเปลี่ยนมุมมองกันดูไหมคะ ลองมองว่าชีวิตของแต่ละคนเหมือนกับต้นไม้ที่เติบโตในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน ต้นไม้บางต้นอาจจะเติบโตในป่าดิบชื้น ได้รับแสงแดดและน้ำฝนอย่างเต็มที่ ก็จะเติบโตสูงใหญ่แข็งแรง แต่ต้นไม้บางต้นอาจจะเติบโตในที่แห้งแล้ง ต้องอดทนต่อสู้กับความร้อนและลมแรง แต่ต้นไม้เหล่านั้นก็อาจจะมีรากที่แข็งแรงกว่า สามารถอยู่รอดได้ในสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายกว่า มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังค่ะ มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าต้น ต้นเป็นเด็กที่เรียนไม่เก่ง กีฬาก็ไม่เด่น แต่ต้นเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ ชอบวาดรูป และมีจินตนาการที่กว้างไกล วันหนึ่ง ต้นเห็นเพื่อนๆในห้องสอบได้คะแนนดีๆกันทุกคน ต้นรู้สึกท้อแท้ แล้วคิดว่าตัวเองไม่เก่งเหมือนเพื่อนๆ ทำไมเราถึงไม่เก่งเหมือนคนอื่นนะ ต้นพึมพำกับตัวเอง แต่แล้ววันหนึ่ง ครูสอนศิลปะของต้นสังเกตเห็นความสามารถของต้น ครูชมเชยต้นและให้กำลังใจต้นว่า ต้นเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในการวาดรูป อย่าทิ้งความสามารถนี้ไปนะ คำพูดของครูทำให้ต้นมีกำลังใจขึ้นมา ต้นเริ่มฝึกวาดรูปอย่างจริงจัง และพัฒนาฝีมือของตัวเองไปเรื่อยๆ จนในที่สุดก็สามารถสอบเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยศิลปะชื่อดังได้สำเร็จ เรื่องราวของต้นสอนให้เรารู้ว่า แต่ละคนมีความสามารถและความถนัดที่แตกต่างกันออกไป สิ่งที่เราต้องทำก็คือ ค้นหาความสามารถที่แท้จริงของตัวเอง และพัฒนาความสามารถนั้นให้เต็มที่ แทนที่จะเอาแต่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ทีนี้เรามาดูหลักการง่ายๆ สาม ข้อที่จะช่วยให้เราเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นได้นะคะ หนึ่ง สำรวจตัวเอง ลองใช้เวลาอยู่กับตัวเองอย่างเงียบๆ สำรวจดูว่าอะไรคือสิ่งที่เราชอบ อะไรคือสิ่งที่เราทำได้ดี อะไรคือเป้าหมายในชีวิตของเรา เมื่อเรารู้จักตัวเองมากขึ้น เราก็จะมั่นใจในตัวเองมากขึ้น และไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใคร สอง ชื่นชมตัวเอง ทุกครั้งที่เราทำอะไรสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม ให้เราชื่นชมตัวเอง ให้รางวัลตัวเองบ้าง การชื่นชมตัวเองเป็นเหมือนการเติมพลังให้ตัวเอง ทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเอง และมีกำลังใจที่จะทำสิ่งต่างๆต่อไป สาม ขอบคุณตัวเอง ทุกๆวันให้เราลองเขียนสิ่งที่เราขอบคุณตัวเอง สาม อย่าง อาจจะเป็นเรื่องที่เราทำได้ดี เรื่องที่เราอดทน หรือเรื่องที่เราช่วยเหลือคนอื่น การขอบคุณตัวเองจะช่วยให้เราเห็นคุณค่าของตัวเอง และรู้สึกดีกับชีวิตมากขึ้น ลองคิดดูนะคะ คุณเก่งเรื่องอะไร คุณอาจจะไม่เก่งเลขเหมือนเพื่อน แต่คุณอาจจะเก่งเรื่องการพูด การเขียน หรือการทำอาหาร คุณอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเหมือนคนอื่น แต่คุณอาจจะเป็นเพื่อนที่ดี เป็นลูกที่ดี หรือเป็นพี่น้องที่ดี สิ่งเหล่านี้ก็เป็นคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ในตัวคุณ ลองจินตนาการว่าชีวิตของคุณเหมือนกับสวนดอกไม้ที่มีดอกไม้หลากหลายชนิด ดอกกุหลาบอาจจะสวยงามโดดเด่น แต่ดอกทานตะวันก็สดใส และดอกลิลลี่ก็หอมหวาน ดอกไม้แต่ละชนิดมีความสวยงามในแบบของตัวเอง และทุกดอกก็มีคุณค่าในสวนดอกไม้แห่งนี้ คุณก็เหมือนกับดอกไม้ดอกหนึ่งในสวนแห่งนี้ คุณมีความสวยงาม มีคุณค่า และมีพิเศษในแบบของคุณเอง อย่าพยายามที่จะเป็นเหมือนดอกไม้อื่นเลยค่ะ จงเป็นตัวของคุณเองอย่างเต็มที่ และปล่อยให้ความสวยงามของคุณเบ่งบานอย่างเต็มที่ อยากจะบอกว่าชีวิตไม่ได้มีแค่ด้านที่สวยงามและประสบความสำเร็จเท่านั้น ชีวิตยังมีด้านที่ยากลำบากและผิดพลาดด้วย แต่สิ่งสำคัญก็คือการเรียนรู้จากความผิดพลาดและก้าวต่อไปให้เข้มแข็ง ทุกๆ ความผิดพลาดเป็นบทเรียนที่ทำให้เราเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น จำไว้เสมอว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ มีคนที่รักและเป็นห่วงคุณอยู่เสมอ ถ้าคุณรู้สึกท้อแท้หรือหมดกำลังใจ อย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือจากคนเหล่านั้น พวกเขาพร้อมที่จะรับฟังและให้กำลังใจคุณเสมอ สรุปก็คือ อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับใคร จงโฟกัสที่การพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวัน ค้นหาความสามารถที่แท้จริงของตัวเอง และใช้ชีวิตให้เต็มที่ในแบบที่คุณเป็น อย่ากลัวที่จะผิดพลาด และอย่าท้อแท้ที่จะเริ่มต้นใหม่ เพราะทุกๆวันคือโอกาสใหม่ที่จะทำให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้น ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังรู้สึกเศร้า ท้อแท้ หรือไร้คุณค่า จงเชื่อมั่นในตัวเอง และอย่าลืมว่าคุณมีคุณค่าเสมอ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ